ก็สวัสดีครับทุกคน เสียงผมอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ เพราะเป็นหวัดนะครับผม
มีสครับดีๆมาแนะนำนะครับ อาริยา Coffee Body Scrub ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นจากราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ลดเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท สอบถามรายละเอียดเพิ่มได้ที่เพจ อาริยา Coffee Body Scrub ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนะครับ
มีตี้หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราฟาร์มก่อน แถวรอบนอกก็น่าจะเป็นคนนะครับ ที่ยิงกันอยู่ มีตัวมาชิดเราแล้วนะครับ เหมือนผมได้ยินเสียงด้านขวานะครับ ผมขอไม่พูดเยอะนะครับ เพราะว่าเจ็บคอมากเลย บักเนินนะครับ ยิงไม่ได้เลย ตัวขวามือยังมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับ เขาน่าจะอยู่ในห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวเราเน็ตไปก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนเขาอยู่ไหนนะครับ หาไม่เจอนะครับ งั้นเดี๋ยวเราออกดีกว่า เดี๋ยวเรามาเล่นบ้านนี้ดีกว่านะครับ เอ๊ะ เหมือนเห็นอะไรแวบๆ อืม เสียดาย ไม่ดาว ตอนนี้เหลือห้าคนนะครับ มีตัวไกลๆยิงมานะครับ วงจะบีบเขาละ เดี๋ยวเรารอยิงเขาเลย เฮ้ย ทางขวาก็มีนะครับ เดี๋ยวเรามาแอบตรงนี้ก่อน เดี๋ยวปั๊มยาก่อนนะครับ โอ้โดนไปหลายเม็ดมากไม่ดาว มียิงมาจากที่ก้อนหินตัวหนึ่งนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะ